ครับ
ถึงเวลาที่หนูจะต้องจับจองสักคันละ แต่ถ้าเฮียให้โปรไม่ดีขออนุญาตไม่ซื้อ โปรของที่นี่แสงอรุณออโต้คาร์ตอนนี้มีโปรอะไรบ้างคะ
คือหลักๆเลยนะเราพยายามออกรถ7 บาท 7 บาทคือทุกอาชีพนะเราพยายามทำให้ได้เลยยากมาก
7 บาท
ใช่ใช่ใช่
เฮียหนูซื้อไอติมยังไม่ได้เลย
คือคนเนี่ยอยากให้เขาบัตรประชาชนมาใบเดียวกับเงิน7 บาทเลยให้เขาออกรถมันก็คือกิมมิคแหละครับความจริงก็คือออกรถฟรีดาวน์แต่ว่าเราขอเขา7 บาท
อ๋อ
มันเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะว่าธนาคารเขาจะปล่อยสินเชื่อเนี่ยเขาต้องดูความพร้อมของลูกค้าอะไรเงี้ย
อืมอืม
สมมติคุณแมทให้คนนี้ยืมเงินแล้วเขาผ่อนตรงคุณเขาก็จะให้ยืมต่อแต่ถ้าคนนี้เขาผ่อนไม่ตรงก็ไม่อยากให้ยืมละ
อืม เรื่องจริงอันนี้เฮียเหมือนรู้เรื่องจริงของแพท นี่คือจี้ใจดำแล้วในหนึ่ง
พอมีให้ยืมสักล้านสองล้าน
อืม
ทีนี้เราอ่ะค่อนข้างจะรักษาตรงนี้ไว้ NPL ภาพรวมของเต็นท์เนี่ยทำให้เราอ่ะมีข้อดีตรงนี้ทำให้ลูกค้าที่เข้ามาหาเราเนี่ยสามารถออกง่ายหลักๆเลย7
อืม
บาทขับฟรีประมาณ2
อ่ะ
เดือน
อ๋อ
ค่อยเริ่มผ่อนนะครับเราก็พยายามคุยกับธนาคารให้ค่างวดมาช้าๆหน่อยลูกค้าได้ตั้งตัวก่อนฟรีดาวน์จัดโอนประกันภัยอะไรเงี้ยอันนี้มีหมดแล้วก็รับประกันเครื่องเกียร์ครับตอนนี้รับประกัน5 ปี 20,000 โล
อืม
ใช้ไปเถอะมีอะไรก็ดูแลให้เครื่องเกียร์เนาะ แล้วก็1 เดือนแรกเนี่ยเราซ่อมฟรีทุกอาการช่วงหลังดังแอร์ไม่เย็นขับไปอยู่ๆกระจกไม่ปิดอะไรเงี้ยทำให้หมดครับแล้วก็14 วันก็ เราให้เปลี่ยนรถถ้าลูกค้าแบบไม่ happy อะไรเงี้ย